หวัดดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ได้มาถ่ายคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ว่าเราใช้น้ำอะไรไปหดสตรอเบอรี่จ้ะ สตรอเบอรี่นี่มันจะใช้น้ำบาดาลรดบ่ได้จ้ะ มันเป็นกรด เรามีอ่างเก็บน้ำ แหล่งทำเกษตรของเราจ้ะ อ่างเก็บน้ำนี่ ทำได้ ประมาณ สามสิบปีแล้วว่าเนาะ ของหมู่บ้านจ้ะ หมู่บ้านนี่จะมีอ่างไว้ให้ใช้ทำเกษตรประมาณสามลูกจ้ะ แต่เขาก็ได้ลอกไปสามครั้งละ หน้าน้ำ ลึกลงไปก็ประมาณห้าเมตรจ้ะ เพราะว่าดินมันไหลลงมาแล้วมันก็ตื้นขึ้นจ้ะ ถ้าถ้าของงบอบตมาลอกมันก็ เข้าไปลอกบ่ได้เพราะว่ามันเป็นขี้เลนจ้ะ ก็ได้ประมาณห้าเมตรแซะข้างตลิ่งจ้ะ นี่คืออ่างเก็บน้ำที่เรา เอาไว้ใช้ทำเกษตร ของหมู่บ้านเราจ้ะ เดี๋ยวถ่ายรอบๆให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ นี่จ้ะ ตรงนี้ก็คือหลังอ่างเก็บน้ำถนนอ่างเก็บน้ำจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ แต่ก็มีปลาเด้อปลาเยอะเหมือนกันเนี่ย คนในหมู่บ้านก็มาเลาะตกอยู่ พอได้กินจ้ะ เราได้ติดไดไว้ตรงนี้จ้ะ ตั้งไดไว้ตรงนี้ สองตัว อีกตัวหนึ่งมันเป็นไดซักมันบ่ดีจ้ะ เลยใช้ไดตัวนั้นไดเขาเอิ้นไดห้อยว่าค่ะ ไดก้นหอยนี่แหละ แล้วก็มาติด สวิตช์ไว้ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วเราก็เอาไฟลง ตามทางนี้ ไปหาถนนเสาไฟที่เราดึงลงจ้ะ เราไปหาบ้านประมาณสองร้อยเมตรถึงบ้านพอดีจ้ะ วางแป๊บไปแนวนี้จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ เราก็ได้วางหัวกะโหลกตรงนี้จ้ะ วางไว้ตรงนี้ เปิดสวิตช์ไฟตรงนู้น แล้วก็มาเปิดสวิตช์ไฟตรงนี้ แล้วน้ำก็เดินจ้ะ เดินไปบ้านเราจ้ะ แปลงสตรอเบอรี่ นี่ฝนตกสองสามวันนี่น้ำขึ้นเลยจ้ะ นี่น้ำขึ้นเลย ก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ จ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า